วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสาม
ลืมละ ใหญ่ไหมเมื่อกี้ใหญ่ไหม
สี่สามสี่สี่สี่
ใหญ่ไหมที่มันขึ้นจิบเมื่อกี้ใหญ่ไหม
โคตรดีโคตรดีโคตรดีทำไมมันเมาอย่างนั้น
ไม่สอนแล้วกระสูบไม่สอนเอาตัวเนี้ยตัวเดียวเลย
เป็นเพราะควันใช่ไหม
ถ้าคนอื่นเขารู้ว่ามีปลาคาร์ฟอยู่ตรงนี้เขาจะเอา ตะข่ายมาล้อม คุ้มเลยตัวเดียวอย่าให้ใครรู้ โอ้ยมันขึ้นมาใหญ่ไหมเมื่อกี้
มันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสอง
พวกนี้มันไม่ชอบให้ใครไปกวนรังมัน
สี่สามสี่สี่สี่โคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหม
โอ้ยเรียบร้อยครับ อยู่ครับไหวแล้วครับไหวแล้ว อยู่ครับ มาโอ้ดูมันวิ่งโอ้ดูมันวิ่งโอ้เล่นโอ้เล่นเออโยนไปทิ้ง เฮ้ย หมุนออกหมุนออกหมุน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  หมุนโอ้โหอยู่ เดี๋ยวค่อย โอ้โห โอ้โห
ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
เรียบร้อยครับ อยู่ครับไหวแล้วครับไหวแล้ว
จังหวะมันช่าง
อยู่ครับ
ใจ
มา
ใจทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ ยังไงอะเดินเดินหน้าเดินหลังเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจใจถูกใจถูกใจถูกใจทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ ยังไงอะเดินเตะเดินหน้าเดินทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจใจถูกใจถูกใจถูกใจทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ ยังไงอะเดินเตะเดินหน้าทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามที
ยุย ไม่โดน
โคตรดีโคตรดีโคตรดีทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจใจถูกใจ
เรียบร้อยครับอยู่ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อยู่ครับ
เก็บทรงไม่ได้ ยังไงอะเดินเตะเดินหน้าเดินหลังเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามที
โอ้โหเรียบร้อยครับ อยู่ไหม อยู่ครับ
ดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนี้เมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทำให้ถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้